สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SarA9 อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร Clint นะครับในตำแหน่งของเลนทองนั่นเองนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทาง Clint ได้แล้วก็ไอเทมที่เอาไว้ป้องกัน Clint นะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทาง Clint ได้มากกว่านี้แต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมตัวละครตัวแรกนะครับที่สามารถแก้ทาง Clint ได้นะครับนั่นก็คือแฟนนีนะก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าตัวละครแฟนีเนี่ยเป็นตัวละครที่ล้วงโหดแค่ไหนนะครับ damage นี่คือไม่ต้องพูดถึงนะครับสามารถปิด Clint ได้อย่างรวดเร็วแน่นอนแถมไปไหนมาไหนไวด้วยนะครับสำหรับแฟนีนะเพราะว่ามี skill 2นะครับจะไปเติมเพื่อนเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับแถมบางจังหวะเนี่ยเขายังสามารถมาดักในที่แปลกๆได้อีกนะครับบางทีเราแทบไม่รู้ตัวเลยนะครับว่าเขามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงนะอยู่ๆก็บินมา combo เราทีเดียวแล้วก็ไปนะครับต้องบอกเลยว่าเวลาเล่นตัวบางๆแล้วเจอแฟนีเก่งๆเนี่ยเกมนั้นเป็นเกมที่กดดันมากนะครับคือบางทีเรายังไม่ได้ยืนแหลมเลยนะก็ไม่รอดซะแล้วนะครับตัวละครต่อมานะครับที่สามารถแก้ทาง Clint ได้นะครับนั่นก็คือเกรนเจอร์นะครับเพราะว่าตัวละครเกรนเจอร์เนี่ยก็มีระยะการโจมตีที่ค่อนข้างไกลพอๆกับ Clint เลยนะครับทำให้ภายในเลนเนี่ยไม่ใช่แค่ Clint นะครับที่สามารถต่อเลือดเกรนเจอร์ได้นะครับเกรนเจอร์ก็สามารถต่อเลือด Clint คืนได้นะครับทำให้ภายในเลนเนี่ยถ้าเราต่อเลือดเขาได้ดีๆหรือว่ากดดันเขาได้หนักๆเนี่ยเราจะเอาทรัพยากรได้ง่ายนะครับและด้วยความที่ Clint เนี่ยไม่ใช่นักยิงที่พลิ้วหรือว่าไวอะไรขนาดนั้นนะครับทำให้เกรนเจอร์เนี่ยใช้ skill ใส่ Clint โดนได้ค่อนข้างง่ายนะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้ว Clint เนี่ยมี skill ที่สามารถเอาไว้ใช้หลบได้นะครับนั่นก็คือ skill 2นะครับแต่ระยะเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ไกลนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Clint ได้นะครับแล้วต่อมานะครับนั่นก็คือไอเทมที่เอาไว้ป้องกัน Clint นะครับผมไอเทมที่เอาไว้ป้องกันชิ้นแรกนะเกราะโบราณเกราะสนธยาวายุพิภพก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Clint ได้แล้วก็ไอเทมที่เอาไว้ป้องกัน Clint นะครับผมเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่านะครับและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ 24 ชั่วโมงเติมเกม Mobile Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปีแจก Nintendo Switch 2 แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถามหรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยโอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามนี่เขาเล่นเป็น damage ล้วนเลยนะครับตอนแรกผมคิดว่าถ้ามิซิตาไม่เล่นแทงชูก็น่าจะเล่นแทงแทนนะครับแต่กลายเป็น damage คู่เลยนะทีนี้แล้วถ้าตานี้ต้นเกมมาดีเนี่ยผมกะจะออกดาบฉะด้วยนะครับ แต่ถ้าต้นเกมไม่ดีมากเนี่ยอาจจะไม่ได้ออกนะครับ ดูมาเคลียร์ creep ซะลึกเลยครับ และมิซิตามาตั้งแต่ต้นเกมครับมาช่วยมอสโก โอ้โหแล้วเข้ามาแทงเลยนะ ไม่ได้ up skill 1มาครับแต่เราก็เจ็บฟรี มิซิตาเสีย flick
俺の弾の威力を知りたいかい？
แล้วมีซาเวียมาปิดให้ครับ มอสก็จ่าย flick ตอนนี้เขาไม่เหลือ flick นะเริ่มมาต้นเกมเขาจ่าย flick ไป2นะครับ แล้วซาเวียเราเหมือนจะเล่นสุด
えい、見えてんぞ。どこに隠れるつもり？
แล้วมอสไม่ตายครับเลือดเหลือนิดเดียว แล้วเราจะเล่นสุดกันทำไมเนี่ย ถือว่าพลาดเลยนะครับไปเล่นต้นเกมลึกเกินไปนะครับ โดนต้นเกมมา3ตัวแถมผมเสียฟิกอีกนะครับ
俺みたいな凄腕ガンマンはモテまくって当然だ。
แล้วฮายาเราเล่นครับ
茨の道をたどる。それこそ男だ。
ซันเขาน่าจะอยู่เลนล่างนะเพราะว่าเต่าจะเกิด อ้าวแต่ซันอยู่เลนบนครับ เดี๋ยวผมต้องเคลียร์
郷にいれば郷に従え。
creep อีกชุดหนึ่งนะถึงจะลงไปได้นะครับ
わかった？
แต่ก็ต้องดูมอสโคปนะก่อนจะลง
よそ者。慌てるな。助けに来たぜ。
มอสโคปเหมือนจะไปล่างนะครับแล้วก็ยังไม่เลเวล4แต่เพื่อนเรายังไม่ได้เปิดเต่านะครับ งั้นเราก็เคลียร์ creep อีกสัก wave หนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ค่อยลงไป
両手を上げて、それからゆっくり後ろに回って。悪事を働くやつ、
จังหวะถือว่าดีนะเพราะว่ามอสโคปเขาจะปล่อย creep ไปได้นะครับ
必ず罰が。
น่าจะกลับมากันส่วนเราก็สวนเลยครับ มิซิตาเขามี ulti แล้วปาหอกโดนมาหรือเปล่า ไม่มาผมไปเก็บชูต่อนะ เหลือซัน1ตัว ถ้าซีซี่ตามไม่ทันเนี่ยตอนแรกผมกะจะจ่าย flick แล้วนะครับไหนๆซันก็มาลึกแล้วครับไม่อยากให้ปล่อยรอดกลับไปง่ายๆนะ แล้วมอสโคปยังไม่เอาปู มิซิตาเหมือนจะขึ้นมานะครับ แล้วเซซิเลียนก็มา กันเยอะเลยครับทีนี้
銃を抜いて弾を込めて撃って銃
ถ้ารับไปนี่ผมว่าไม่น่ารอดนะก็เลยจ่าย flick ดีกว่าเอาชัวร์ แล้วถ้าเขามาถมนี่ผมก็กันไม่ไหวเหมือนกัน เหมือนเขาจะลงไปกลางกันนะครับ
法の裁きにかけてる。
โอ้โหซันมา ถ้าซันมานี่คือทิ้งเลยครับไม่การต่อแน่นอนครับต้องยอมเสีย creep ครับ มอสโฮบจ่าย flick ซันปิดหลังครับ เรายังเล่นสุดไม่ได้ครับเขารอปิดเราอยู่ แล้วซันไปแล้วครับไปเก็บ buff ม่วงแน่นอน เดี๋ยวต่อไปเราออกดาบฉาดเลยครับผมว่าตานี้น่าออก ซีซี่ป่วนซันอยู่ครับตอนนี้ยังอยู่แถว buff ม่วงนะครับ
ゆっくり後ろに回って
แล้วเราเปิดเต่าก่อนครับไม่น่าจะมาทัน โดนกรูดักด้วยนะครับ แล้วซีซี่เราเล่นสุดให้เลยนะครับ
Free. Launch attack.
มิสตาจ่าย ulti
Enemy has been slain.
เอาซันก่อนครับ
Ally has been slain. Our turret has been destroyed.
เอาป้อมกลางต่อได้นะครับ แต่ต้องไล่ซิซิเลียนครับอย่าให้เขามาเคลียร์ creep เราได้นะ
悪事を働く奴は必ず罰。
นึกว่าเพื่อนเราจะไม่รอดแล้วนะตอนแรกเลือดเหลือนิดเดียวนะเกือบไปครับ และชูเหมือนจะเล่น จ่าย flick เลย ชูนี่เวอร์จัดคือเดินมาแล้วจ่าย flick แบบธรรมดานะไม่มี combo อะไรเลยนะครับกะจะแบบว่า flick มาเตะเลยนะครับ ตอนนี้เราได้ดาบฉาเรียบร้อยครับ แล้วเจอมิซิตาครับระวังโดนดึงอย่างเดียวนะ โอ้โหแล้วกดล่องหนอย่างเป๊ะ น่าจะอยู่ในหญ้า แล้วกลับในป้อมไม่ทันครับ จริงๆเราจะ flicker ตามมิซิตาก็ได้นะครับเมื่อกี้แต่ไม่อยากจ่าย flick ก็เลยเก็บไว้นะครับจริงๆจะเอาไว้หนีซันกับหนีชูนี่แหละ ตอนนี้เงินเรานำอยู่ 4,100 นะครับ แล้วมอสเหมือนจะเล่น ป้อมกลางต่อเลยครับมิซิตากับซันเขาไม่อยู่นะครับ ถ้าจะมากันผมก็ต่อได้นะครับระยะ skill ผมไกลนะ แล้วอยู่ๆชูก็โดดเข้ามาซะงั้น ต้องจ่ายฟรีครับ โดน ulti อย่างนี้ไม่น่ารอด แล้วยังรอดเฉย ช็อตเมื่อกี้ต้องขอบคุณซาเวียเลยนะครับเพราะว่าเขาล็อกเท้าให้เรา
俺の弾の威力を知りたいかい？
แต่ตอนแรกเนี่ยนึกว่าจะโดนเซซิเลียแล้วนะครับหรือว่า mana เขาหมดหรือยังไง แต่รอดมาก็ดีนะครับ ซีซี่ยังเงินนำอยู่นะครับ
俺みたいな凄腕ガンマンはモテまくって当然だ。
6,700 เลยนะครับตอนนี้ แล้วซันอยู่เลนบนมาไหมเพื่อน
Request backup. Launch attack.
เจอชูแทนครับ แล้วชูเขารีบจ่าย skill เกินไปหรือเปล่าครับคนนี้ แล้วซันเหมือนจะเล่นแรก แต่ซาเวียเรายังรอดนะครับ เดี๋ยวเราออกวายุไว้กันสักนิดนึงนะครับเพราะว่าผมเห็นซันเล่นแล้วน่าจะมีการล้วงสุด แล้วมี buff ส้มให้ตีครับ
悪党め、お前ら全員は法の裁きにかける。
แล้วมอสโคปจะมากันป้อมนะครับ ต้องบอกว่าเพื่อนเราเนี่ยรออยู่แล้วนะครับ ถ้ามากันนี่คือโอกาสรอดน้อยนะครับนอกจากว่าจะมีเพื่อนมารับ ตอนนี้ stack ดาบฉาเราเพิ่งจะ 30 ถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับ
茨の道をたどる。それこそ男だ。
เอาให้ป้อมระเบิดพอ อายาเราได้ซิซิเลียนด้วย
俺の弾の威力を知りたいかい？
มิซิตาเขาก็น่าจะเห็นว่าเราอยู่กันเยอะนะทำไมเขาถึงกล้าออกมาสลึกเลยนะครับ แล้วชูดันล่างยาว แต่คีปมาอีกชุดนี่อาจจะไม่ต้องเอาหลอดก็ได้นะเผลอๆอาจจะจบได้นะครับ แล้วซันอย่างเจ็บ ตามไม่ทันครับน่าจะใช้ฟาร์มวิ่งเร็ว
悪は正義に勝てる。これは真理だ。
เดี๋ยวเซซิเลียนอย่างเจ็บ อยากจะเล่นต่อเหมือนกันนะแต่ก็ค่อนข้างเสี่ยงครับเพราะว่าผมไม่มี flick แล้วเอาไปใช้ตามซันครับแถมไม่ได้ด้วย ได้วายุมาแล้วครับ ดูเสีย flick และเอาฮายาไม่ได้ครับ damage ไม่พอ
それからゆっくり後ろに回って。
เลนบน2เปิดหลอดเลยก็ได้นะครับซันอยู่เลนบน ระวังมอสโขบครับปลาหอกมาลาด และมิซิตามาแทนครับไม่ใช่มอส กีบล่างมีใครมาหรือเปล่า น่าจะไม่มีนะครับ
郷にいれば郷に。
อ้าวโดนปลาหอก
わかったよそ者。
ดีนะผมออกวายุไว้ ไม่งั้นไม่น่ารอดนะครับแต่จริงๆคือออกมาไม่ได้กะเอาไว้กันมอสโคปนะกะเอาไว้กันซันแล้วก็ชูนะครับ แต่ตอนนี้ซันดันยาวแล้วครับ วายุแล้วยัง cooldown อยู่ครับเดี๋ยวผมขายออกก่อเกิดดีกว่านะครับ หลอดมาพร้อมอย่างนี้น่าจะจบได้นะครับ แล้วเสียไป2ครับ ซันกลับมาก็ไม่ทันแล้วครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือทีมนู้นเนี่ยไม่มีตัวแท้งเลยนะครับ damage กันหมดเลยนะครับเราก็เลยปิดเขาได้ค่อนข้างเร็วนะครับและ stack เราครบแล้วด้วยครับเมื่อกี้ ก็เลยยิ่งแรงเข้าไปใหญ่นะครับ ตานี้ค่า14ตาย1แล้วก็ assist 4ทำ damage ไป 52,000 ตีป้อมไป 28,000 ตอนนี้ผมตีป้อมไปเยอะเหมือนกันนะครับแทงไป 28,000 แล้วก็เข้าร่วม fight 60% นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.